อีกหนึ่งความน่ารักคุณผู้ชมพาไปดูนี่ดีกว่าโอ้โหกระต่าย
โอ้โห จากแมวมากระต่ายหลายตัวเลยนะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบตัว
โอ้
เยอะมากคุณแว่นไฟอยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเด็กๆต่างแห่ไปที่วัดพร้อมกับผู้ปกครองใครที่ไปมักจะเอาผักบุ้งติดตัวไปด้วยไปให้กับกระต่ายเพราะความน่ารักน่าเอ็นดูแล้วมันดูคุ้นชินกับคนนะครับ
ค่ะ
คนคงไปเยี่ยมมันบ่อย
นี่ไง
ดูไม่ได้ไม่ได้ตื่นอ่ะ
เออไม่ตื่นด้วยแล้วแบบมีหลายตัวนะไม่รู้เขาตั้งชื่อไหมคะเนี่ย
<laughs> เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยหลายคนจะพยายามตั้งชื่อใช่ไหม
ค่ะ
เจ้าขาวเจ้าดำเจ้าน้ำตาลเจ้าลายจุดหรืออะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเยอะมันจำไม่ได้
สามร้อยห้าสิบตัว
เออสามร้อยห้าสิบตัวแล้วแต่ละคนเวลาเขาไปบางคนตั้งชื่อหนึ่งอีกคนหนึ่งตั้งชื่อหนึ่งกระต่ายจำไม่ได้แต่มีชื่อหนึ่งที่พูดปุ๊บแล้วมาเลย
ค่ะ ยังไงฮะ
ให้เรียกว่ามามา
โอ้โหต้องมาแล้วแหละ
มามาเออพอบอกว่าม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 าเดี๋ยวฟัง
มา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  มาไหมมาไหม
นี่ อย่างเงี้ยโอ้โหแห่กันมาเลยคุณผู้ชมทีเนี้ยมันคงคุ้นกับเสียงว่าแบบอ๋อพอคนพูดมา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 อาหารมาแล้ว
นี่ไง ค่ะ อ่า
อ่ามันก็จะกรูกันเข้ามาเป็นก้อนขน <laughs> กองทัพขน
ดิฉันว่าจริง
บุกเข้ามา
ดิฉันว่าจริงๆไม่ใช่ชื่อหรอกค่ะเขาอาจจะฟังว่ามามามานี่คือเอามากินสิ
อ่า
มาสิผักมาแล้วมากินสิ
แต่ตอนนี้เขาเลยกลายเป็นกิมมิคเลยเขาบอกว่าใครที่ไปที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินที่จังหวัดเลยลองลองไปเรียกมันดูนะ
ค่ะ เออ
ลองไปเรียกดูมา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 เออดูซิจะมาไหมนะครับ
ดูสิว่าจะมาไหม ถ้าบ้านไหนเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวหลายตัวแนะนำชื่อนี้เลยนะคะมามาเรียกทีเดียวมาทุกตัว
อันนี้ไม่ต้องแกะแกะขนมแค่ได้ยินเสียงพลาสติกก็วิ่งมาละ
ก็มาแล้ว